สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาจ้า มื้อนี้มีเมนูข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกค่ะ ซื้อข้าวปุ้นมาโลหนึ่ง ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดก ผักกับแกล้มก็จะมีผักชีค่ะ ผักชี แล้วก็ผักขา แล้วก็ต้นหอมค่ะ แล้วก็ถั่วพูค่ะ แล้วก็ผักอีตู่ค่ะ ผักกับแกล้ม มาบาดนี้ ซดน้ำปลาแดกกัน แซ่บ ว้าย เผ็ด เผ็ดเด้นี่ เพราะว่าตำเครื่อง ตำเครื่องใส่จ้ะ ตำบักพริกใส่นำ ต้มน้ำบักพริกก็ต้มใส่กันนั่นล่ะ แล้วก็เอามาตำเครื่อง แต่ว่าเอาแต่น้ำปลาแดกจ้ะ ซดฮ้อนๆ คือสิเป็นตาส่วง
ว้าว
แซ่บ ผักขา ผักอีตู่ เข้ากันดีขนาด บ่มีหม่องวางช้อน เพราะว่าเดี๋ยวมันสิร่วง แซ่บ ต้มน้ำปลาแดก
Wow.
เข้าท่า ถั่วพูก็กรอบกรอบ ผักชีลาว หอม เข้าท่าปานเลือกครับ คำใหญ่ๆ เข้ากันแฮง ผักชีลาว มื้อนี้ผักมาหลายอยู่ ได้ผักมาหลายเติบอยู่ ผักอีตู่ก็เด็ดมาเรียบร้อยแล้ว เผ็ด เผ็ดจ้ะ แต่ว่าบ่ได้เอาเท้าอ่อนบักพริกเนาะ คือแบบว่าเอาแต่น้ำใสๆของเขานั่นแหละ บ่ได้เฮ็ดน้ำเข้มข้น รอให้เขานอนก้นซะก่อนจ้ะ เอาแต่น้ำใสๆเขา เออ เข้าท่าปานเรือ แซ่บจ้ะ แซ่บ
Wow.
ผักชีลาวบ้าน ผักชีบ้านนอกเฮาเนี่ย เข้ากันดีขนาด หอม แซ่บ แซ่บ น้ำปลาแดกเราก็ปรุงเครื่องเลยจ้ะ ปรุงเครื่องให้แล้วแล้วเลย ซิมเบิ่งว่ามักรสใด เราก็ จัดการเลยค่ะ มื้อนี้ได้ผักมาหลายอยู่ ไปเอาน้ำมาซาอีกค่ะ ไปเอาน้ำมาซดอีกค่ะ น้ำปรุงเครื่องอย่างแซ่บเลยค่ะ น้ำปลาร้าต้ม ผักขานี่สดเป็นสด งามแฮง เด็ดจากต้นใหม่ๆ เบ้ย แซ่บ สุดยอดเลย มา อิ่มแฮง ผักเหลือหลาย อิ่มแฮงพี่น้อง คลิปนี้หน่อยจร้าก็ลาไปก่อนนะคะเนาะ เบิ่งเหี่ย เหี่ยแตก เหี่ยแตน แซ่บแฮง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ